นี่เด้อปลาทู ที่แกะปลาทูเป็นตัวบักใหญ่จังซี่ล่ะพี่น้อง แกะใส่ไปเลยน้ำร้อนๆแกะใส่ไปเลยอย่าเอาก้างไปด้วยนะ เอาแต่เนื้อปลาทู เอาแต่เนื้อปลาทูไป ก้างไม่ต้องใส่เพราะว่ามันจะคาคอ ถ้าคาคอหลุดเข้าไปในคอแล้วมันจะคาแล้วมันจะลำบาก เดือดร้อนถึงหมออีก ฉะนั้นก็ดูให้ดีก่อนเนาะพี่น้องจ๋า เอาตรงนี้ ปลาทูสวยๆ ใส่ไปเลย ปลาทูนึ่งปลาทูนึ่ง เนาะ ไม่ต้องไปย่างให้มันลำบากเนาะพี่น้องจ๋าเอาจังซี่ละเอาตามความสะดวกความสบายของแต่ละคน ไม่ต้องไปย่างนะพี่น้องใส่ซ้ำนี่ละพี่น้องใส่ตัวเดียวพอแล้ว ใส่หลายตัวมันเปลืองยามมันแสบแล้วมันเปลือง ซ้ำนี่ก็แสบแล้วพี่น้อง อ้าวเรียบร้อยแล้วปลาทู อืมเหลือหัวเหลือหางก็เก็บเก็บเอาไว้ให้แมวมันกินบ้าง เอาละเรียบร้อยแล้วพี่น้องจ๋า ต่อไปก็จะใส่ผักอีตู้แล้วทีนี้พี่น้อง เออใส่ผักอีตู้ก็เป็นอันเสร็จพิธีเด้อพี่น้อง แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเปิดการมองเห็นคลิปสตรีมเด้อพี่น้องจ๋า ขอบคุณหลายๆกับการรับชมเด้อพี่น้อง